<coughs>
อาจารย์ครับผมไม่เข้าใจ ในหัวข้อประหยัดต่อขนาดนะครับ
โอเค
เพิ่มเติมให้หน่อยได้ไหมครับ
โอเคได้ครับ <coughs> เยี่ยมมากครับคุณน็อตเออเรื่องประหยัดต่อขนาดเนี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ คืออย่างนี้ <coughs> คำว่าประหยัดต่อขนาดแปลว่าอย่างนี้ แปลว่าเมื่อคุณเนี่ยธุรกิจคุณเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆ มีขนาดใหญ่มากๆแล้วเนี่ย คุณสามารถใช้ขนาดใหญ่ของคุณธุรกิจนะ ธุรกิจที่ใหญ่ของคุณเนี่ยสร้างสร้างความประหยัดได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีสาขาเซเว่นแล้วกันนะ คุณมีสาขา หมื่นสามพัน สาขา <coughs> เวลาที่คุณเนี่ยจะโฆษณา โฆษณาเนี่ยเป็นต้นทุนใช่ไหมนะคำถามคือเวลาที่คุณโฆษณาเนี่ย <coughs> งบโฆษณาที่คุณโฆษณาออกไปเนี่ย คุณจะต้องเอามาหารสาขาคือ หนึ่งหมื่นสามพัน สาขาใช่ไหมนะ อย่างเงี้ย <coughs> คำถามคือคุณจะได้มีประหยัดต่อขนาดไหม <coughs> งงไหม ถ้าเทียบกับอีกธุรกิจหนึ่งที่ธุรกิจเดียวกัน แต่มีพันสาขา คำถามคือใครประหยัดกว่ากัน
เซเว่น
เซเว่น
อ่ะ <coughs> คนที่มีสาขาเยอะกว่าย่อมประหยัดกว่าถูกต้องไหมอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะ อีกตัวอย่างหนึ่ง <coughs> สมมุติว่าคุณเนี่ยทำธุรกิจให้บริการเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ผมถามว่าคุณเป็นโอเปอเรเตอร์ เป็น เอ ไอ เอส เป็น ดี แท็ก เป็น True คำถามคุณเนี่ยต้องปักเสาทั่วประเทศไหม
ทั่วประเทศ
ปักครับ
ต้องปักทั่วประเทศ <coughs> นั่นคือต้นทุนใช่ไหม แต่เวลาขายเนี่ยคุณขายได้ไม่เท่ากัน คำถามคือใครประหยัดต่อขนาดมากกว่า
เอ ไอ เอส
ก็ต้องเป็น เอ ไอ เอส อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมส่วนมากเนี่ยการประหยัดต่อขนาดเนี่ยจะเป็นเรื่องของทุน เป็นเรื่องของต้นทุนนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งในมุมเซเว่นเหมือนเดิม <coughs> การขยายสาขาเนี่ยของเซเว่นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นหัวใจของเซเว่นเนี่ยคือคำว่าอะไรวะ <coughs> ศูนย์กระจายสินค้า ดี ซี อ่ะอะไรนะ Distribution Center นะคือ ดี ซี เรียกสั้นๆว่า ดี ซี แล้วกันนะ ดี ซี เนี่ยสำคัญมาก ดี ซี เนี่ยคือตัวแหล่งเอ่อแหล่งรวมสินค้า แล้วค่อยเอาสินค้าเนี่ยไปกระจายตามสาขา ดี ซี เนี่ยลงทุนสูงมาก ดี ซี หนึ่งสาขาเนี่ยลงทุนสูงมาก เผลอๆเนี่ยหลักพันล้านคำถามถ้าคุณเป็นเซเว่น <coughs> คุณมี ดี ซี ในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดเจ็ดที่ เจ็ดพัน ล้าน คุณมี ดี ซี เจ็ดที่ เจ็ดพัน ล้านทั่วประเทศ ผมถามว่าถ้าคุณเป็น Family Mart เนี่ย คุณมีสาขาทั่วประเทศเนี่ย คุณกล้าลงทุน ดี ซี เจ็ดสาขาไหม <coughs> กล้าไหม ไม่กล้า <coughs> ใช่ไหมถ้าคุณลงทุน ดี ซี เจ็ดสาขา คุณมีแค่พันสาขา คุณก็สู้ต้นทุน ซี พี ได้ไหม สู้ไม่ได้ ประเด็นหนึ่งละ อีกประเด็นหนึ่งถ้าคุณไม่กล้าลงทุน คุณก็ต้องขนส่งไกลขึ้น ใช่ไหม <coughs> ขนส่งไกลขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นต้นทุนโลจิสติกส์ของคุณก็จะสูงกว่า ซี พี อีกเช่นกัน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประหยัดต่อขนาดครับ พอเข้าใจไหม
ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดมีสาขาเยอะๆเนี่ย มันก็แปลว่าค่าการประหยัดต่อขนาดก็จะมากตามไปถูกไหมครับ
ใช่ <coughs> ใช่ถูกต้องครับ โดยธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องของสาขาครับ หรือเครือข่ายอะไรเงี้ยครับ <coughs> ถ้าเครือข่ายใหญ่กว่าก็ได้เปรียบกว่า ต้นทุนถูกกว่าอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์คะถ้ายกตัวอย่างสมมุติว่าการไฟฟ้าใช่ไหม
โอเค
เขาทำสถานีไฟฟ้าอย่างเงี้ยตอกเสาพาดสายมันก็จะเทียบกันระหว่างไฟฟ้าภูมิภาคสมมติลงทุนพันล้านอย่างเงี้ยแต่ไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยเก็บเงินผู้ใช้ไฟคือพวกชาวเขาชาวดอยอะแต่กับอ่าไฟฟ้านครหลวงเนี้ยเขาใช้เงินลงทุนเท่ากันแต่เขาขายไฟให้กับครัวเรือนแถวแถวปริมณฑลอะรายได้เขามากกว่า
จ้ะ
อย่างนี้แสดงว่าอ่าไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเขาประหยัดต่อพื้นที่ถูกกว่าใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลยครับ <coughs> เหมือนโค้ก
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเทียบก็คือเราก็ต้องเทียบกับธุรกิจที่เป็นคู่แข่งของเรา
เดียวกัน ใช่
โอเคค่ะ
ใช่ครับ <coughs> เหมือนโค้กก็เหมือนกัน หาดทิพย์อะ เอส ที อะไรวะ เอส ที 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 เอส ที ซี นะครับ
เอส ที ซี
อ่า เอส ที ซี เนี่ย <coughs> หาดทิพย์เนี่ยทำโค้กภาคใต้นะจะมีโค้กภาคใต้กับโค้กทั้งหมดที่เหลือ <coughs> โค้กที่ทั้งหมดทั้งเหลือเนี่ย ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานเนี่ย ความหนาแน่นประชากรเนี่ยสูงนะ ความหนาแน่นประชากรของภาคใต้เนี่ยต่ำกว่ามาก เพราะต่ำกว่ามากเนี่ย ระยะทางที่รถต้องวิ่งโลจิสติกมันสูงกว่ามาก การทำให้ธุรกิจกำไรเนี่ยยากกว่ามาก แต่ เอส ที ซี ก็ทำได้ แต่ทำไมธุรกิจที่เป็นโค้กทั่วประเทศเนี่ยถึงไม่เข้าตลาด เพราะกำไรมันโคตรดี <coughs> กำไรมันดีเกินกว่าที่จะอยากจะมาแบ่งกับคนอื่นนึกออกไหม ครับ